ครับขออนุญาตเรียนนะครับวันนี้มีคอรมประชุมคอรมอมีประรรเด็นสําคัญเอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับเรื่องรับทราบผลการรวบร,รวมข้อมูลข้อเท็จจริงและความเห็นของคณะทํางานและเห็นชอบหลักการของกรอบหลักการโครงการเติมเงิน1,000 0บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ทั้งเรื่องกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร่วมโครงการแนวทางเข้าร่วมโครงการของประชาชนเงื่อนไขการใช้จ่ายประเภทสินค้าการลงทะเบียนร้านค้ารวมถึงแหล่งเงิน การดําเนินโครงการซึ่งทางกระทรวงการคลังธนาคารทกสและสำนักงบประมาณจะศึกษาในรายละเอียดต่อไปส่วนข้อห่วงใยใดๆเช่นประเด็นอํานาจหน้าที่ของทกสได้สั่งการว่าหากมีประเด็นข้อสงสัยใดๆให้ส่งเรื่องไปสอบถามยังกรษฎีกาซึ่งทุกๆพักร่วมรัฐบาลเห็นชอบในหลักการของโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตดังกล่าว โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมริวัน์จะชี้แจงในรายละเอียดต่างๆถ้าเกิดท่านมีคำถามขอบคุณครับเรื่องที่2นะครับครมได้สั่งการให้กระทรวงยุติธรรมจัดกิจกรรมสแสดงพลังในการทําความดีของกลุ่มผู้ต้องราชทันและผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมในลักษณะที่เป็นงานบริการสาธารณะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบ72พรรษาวันทีน่28รสกรกฎาคม25 6 7เพื่อชดเชยความเสียหาย ที่เคยได้กระทํกลับคืนสู่สังคมโดยประสานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้กลุ่มผู้ต้องขังดังกล่าวร่วมดําเนินกิจกรรมเช่นการปลูกป่าการเก็บขยะพื้นที่ชายฝั่งทะเลการขุดลอกคูคลองท่อระบายน้ําเป็นต้นเรื่องที่3จากการที่ได้ลงพื้นที่โดยเฉพาะแฝดดินแดงเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาการส่งเสริมและสับสนให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัย และมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองโดยเฉพาะประชาชนที่มีกลุ่มรายได้น้อยถึงปานกลางถือเป็นเรื่องสําคัญและควรเร่งดําเนินการจึงได้มอบหมายให้หนึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและการเคหะแห่งชาติตรวจสอบความต้องการที่อยู่อาศัยของประชาชนผู้มีรายได้น้อยรวมถึงกลุ่มปลอบรางเพื่อส่งเสริมการเข้าถึงที่อยู่อาศัยและได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองสองให้กระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทยตรวจสอบที่ดินบริเวณริมทางรถไฟ และรถไฟฟ้าที่มีความเหมาะสมกับการสร้างที่อยู่อาศัย 3. ให้กระทรวงการคลังธนาคารอาคารสงเคราะห์ศึกษาแนวทางในการส่งเสริมให้ผู้มีรายได้น้อยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้อย่างเหมาะสมและเป็นธรรมเรื่องที่ 4. เนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมากมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นโดยอาจส่งผลกระทบต่อไทยในหลายมิติทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงการดำเนินชีวิตของประชาชนบริเวณชายแดนดังนั้นในฐานะประธานสาภาความมั่นคงแห่งชาติจึงได้ออกคำสั่งสมาคมสภาความมั่นคงแห่งชาติแต่งตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจบริหารสถานการณ์อันเนื่องมาจากความไม่สงบในเมียนมาซึ่งมีท่านรองนายกบานปรีเป็นประธานเพื่อเป็น,นกลไกในการติดตามประเมินและวิเคราะห์สถานการณ์ในภาพรวมรวมทั้งให้ความเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆต่อสาภาความมั่นคงแห่งชาติ และนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ประเทศไทยสามารถดําเนินนโยบายการทูตเชิงรุกที่จําเป็นเรื่องที่ห้าครมอเห็นชอบตามที่สํานักงานกกตเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหให้ดําเนินการเลือกสวออและจัดทําร่างแผนการจัดเลือกสวออโดยที่จะประกาศวันกําหนดและวันรับสมัครเป็นวันที่13บพฤษภาคมปีนี้ประกาศ วันเลือกสวระดับอำเภอวันที่9มิยปีนี้วันเลือกสวจังหวัด16มิยปีนี้สวประเทศวันที่26มิยปีนี้กำหนดวันที่จะประกาศผลเลือกตั้งสวในวันที่2กรกฎาคมปีนี้เรื่องต่อไปคอรมอได้เห็นชอบตามที่กระทรวงต่างประเทศเสนอในกรอบความตกลงรัฐบาลแห่งราชนาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งสาธารณชน บังคลาเทศว่าด้วยการยกเว้นตรวจลงตาสําหรับผู้ถือหนังสือเดินทางขราชการรวมถึงเห็นชอบในร่างหนังสือแสดงเจตจำนงหรือ l e t t ทอร์ i n t เท t ที่จะเริ่มเจราจาจาัดทําความตกลงการค้าเสรีบังคลาเทศตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอข้อ <c oughs> ที่7ครมเห็นชอบตามที่กระทรวงต่างประเทศเสนอเรื่องการยกเว้นตรวจลงตาเพื่อการท่องเที่ยวให้แก่ผู้ถือหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง สันชาติรัสเซียเป็นกรยพิเศษและเป็นการชั่วคราวและให้อยู่ในราชอาณาจักรได้ไม่เกิน60วันข้อ8ครมเห็นชอบในหลักการที่คณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทําประชามติเพื่อแก้ไขความเห็นที่แตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญเสนอโดยที่การจัดทํารัฐธรมนูญฉบับใหม่จะเป็นการทําประชามตินั้นเห็นควรจัดให้มีการออกเสียงประชามติจํานวน3ครั้ง และควรให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช2564เพื่อให้กฎหมายดังกล่าวสามารถเป็นเครื่องมือทางประชาธิปไตยที่จะช่วยส่งเสริมประชาชนแสดงเจตจำนงในเรื่องต่างๆได้โดยตรง